เดี๋ยวการจับกรมการปกครองครับชูมือขึ้นพี่ชูมือขึ้นครับ ชูมือสูง เดินมาด้านหน้า ชูมือก่อนชูมือไว้ก่อนชูมือจากกรมการปกครองครับ ชูมือให้ผมเห็น หมุนตัวหมุนตัวพี่หมุนตัว อ่าโอเคกด กด ชูมือไว้พี่ชูมือไว้
อนุญาตนะครับ
ผมมีหมายจับนะพี่นะ
อ่าขอขอไอ้นี่หน่อยครับพี่
มีหมายจับครับมีหมายจับครับขอขอแสดงตัวก่อน
ทั้งสองฝ่ายเนาะ
ขอ
โอเค เดี๋ยวอันนี้พี่มาด้วยกันหรือเปล่า
นะครับ
ครับพี่
หมายเลขจหกแปดสามทับสองห้าหกหก ด้วยนายคุณากรนิรมนรัตน์
ครับ
เลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือได้กระทำความผิดอาญาซึ่งมีโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปี เพราะ
ฝ่ายปกครองนะครับถ้ามีแสดงตัวนะ ฝ่ายปกครองนะครับถ้ามีแสดงตัวนะครับ
อันนี้จะผมต้องไปที่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปที่
ฝ่ายปกครองนะครับพี่
พวกนี้เราบันทึกอยู่ อันนี้คือบันทึกการทำงานแล้วก็บันทึกตัวน้องอยู่
โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จำเป็นจะต้องตรวจยึดตามหมายค้นเนาะที่ ศาลเขาประทานหมายมาแล้วที่หัวหน้า
หมายถึงว่าของพวกเนี้ยคือพี่ยึดไปเลยหรือว่าตัวเองครับก็ของ
ไม่ไม่
พี่เก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ว่ากล้องดูภาพพี่คือพี่ส่องไปข้างหน้าแต่ร้านผม
ตรวจยึดของพวกเราไปหมดเลย ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเทียมอาวุธปืนนะ
ก็มีอันนี้ของผมเองพี่ ผมตัวเองเอาไว้โชว์เฉยไม่ได้ขายอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษนะพี่ผมขอโทษนะ ก็คือมันมันเป็นไอ้นี่ครับพี่ไม่ไม่ผมเอาเอาให้ดูเฉยมันเป็นอ่าไฟไฟฟ้าครับพี่
อ่า
อ่าครับมันก็เลยไอ้นี่ลองเสียบพี่ลองจับเองดีกว่า
แล้วนี่เอามาจากไหน
อันนี้พวก ที่ไปเหนือกับ
แมกกาซีนหมดเลยทั้งนี้ทั้งหมด
เขาบอกว่าไม่ให้พี่มีอยู่ก็ลองมาต่อไป
คือส่งข้อมัน
อ่ะอย่างเราอ่ะเป็นเคสแบบคืออย่างนี้
เสียง
ของที่เราเก็บไปเนี่ยเราเก็บไปที่ การขายได้ต้องมีใบอนุญาต
แต่ว่ากล้องดูภาพพี่คือพี่ส่องไปข้างหน้าแต่ร้านผม
โอลิงเนี้ยมันเป็นของ
ตอนนี้เชื่อว่าอยู่ข้างในเขาที่เขาให้ข้อมูลเบื้องต้นนะว่าว่าตอนที่อำเภอตรวจแล้วเขาก็เก็บของ
ลำกล้องเหล็กแต่ว่ามันไม่ได้เหล็กเกรดดีเลยครับ
เต็มหน้าผู้สูง
เราเจ็บต่อครับ เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
ไม่ต้องให้กระทบแต่ว่าบอกน้องแล้วว่าถ้าเกิดเจอของเทียมไม่จำเป็นต้องถอน
เพราะว่านี้สภาพไม่พร้อมขาย
ครับผมขออนุญาตนะครับวันนี้ ผมนะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วย ขอผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายสำนักงาน ฝ่ายปกครองนะครับโดยท่านผู้ตรวจกรมการปกครองท่าน ณรงค์ทิพย์สิรินะครับพร้อมกับท่านจังหวัดชลบุรีในอำเภอบ้านบึงผู้กำกับบ้านบึงนะครับแล้วก็ เจ้าที่กำลังทั้งจากส่วน กลางและส่วนภูมิภาคนะฮะได้เข้า ค้นนะครับในการตรวจสอบนะครับกรณีได้รับการร้องเรียนจากท่านอดีตนายอำเภอบ้านบึงครับว่ามี พบความผิดปกติในการออกใบป ห้า หรือเราเรียกว่าใบอนุญาตให้ทำประกอบซ่อมแซมหรือจำหน่ายอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้านะครับว่ามีการลงโฆษณาใน ช่องออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆนะครับโดยมีการลงนามโดย อดีตนายอำเภอท่านที่ร้องเรียนนะครับซึ่งท่านก็พบพิรุธหลายอย่างนะในใบป ห้า นั้นว่ามีการปลอมแปลงลายเซ็นมีการใช้ ตราสิงห์ซึ่งไม่เหมือนกับของอำเภอ แล้วก็ผมก็ตรวจสอบแล้วมีการ ลงนามที่แปลกๆอย่างเช่น นายอำเภอเป็นบัตรราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งใบอนุญาตอาวุธปืนต่างๆเป็นของนายอำเภอนะครับแต่ผู้ว่าไม่ได้ลงนามอะไรด้วยครับแล้วก็ ท่านก็ได้แจ้งให้นายอำเภอบ้านบึงคนปัจจุบันนะได้ปรึกษาหารือกันตรวจสอบนะแล้วก็ได้แจ้งไปยัง ศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายของกรมการปกครองในการที่ ให้ช่วยสืบหาข้อเท็จจริงแล้วก็ เข้าตรวจค้นนะในการที่จะตรวจสอบตามรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งจากผลการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับข้อเท็จจริงที่ตรวจพบนะครับว่า ร้านจำหน่าย ปืนบีบีกัน ชื่อร้านบีบีกันสมายแอร์ซอฟนะครับบ้านบึงชลบุรีตั้งอยู่ที่หกสิบแปดทับหกหมู่ห้าตำบลหนองบอนแดงอำเภอบึงจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็มี เจ้าของร้าน ตามที่ระบุไว้ในใบนะครับเป็นผู้ครอบครอง นะครับโดยมีรายละเอียดในการ ตามเอกสารที่ คาดว่าปลอมนะครับเพราะว่า จากการตรวจสอบมันมีผิดพิรุธหลายอย่างว่ามีผู้รับอนุญาตนะครับมีเลขที่อนุญาตมีการออกอนุญาตให้ร้านดังกล่าว แล้วก็ลงชื่อโดยท่านนายอำเภอที่ร้องเรียนนะครับท่านก็บอกว่า ในช่วงนั้นท่านยังไม่ได้รับตำแหน่งนะฮะแล้วก็ ตรวจสอบแล้วมันมีพิรุธอย่างที่ผมนำเรียนนะครับแล้วก็ทั้งชื่อทั้งร้านต่างๆจากการตรวจสอบในเอกสารนะครับในข้อมูลที่ค้นพบนะครับปรากฏว่าเป็นความผิด